สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมรู้สึกแปลกใจครับ ที่ได้เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์ ตอนแรกก็ไม่เชื่อครับว่ามันจะเป็นไปได้ ที่นางเอกในดวงใจของคนไทยในยุคก่อนนะครับ ไม่ใช่ยุคปัจจุบัน เป็นนางเอกที่หลายๆ คนชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ถึงความอ่อนหวาน นุ่มนวลและที่ประทับใจมากที่สุดก็คือบทบาทของอังสุมาลิน จากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม ไม่น่าเชื่อนะครับ คุณกวางกมลชนกเนี่ยเงียบไปนานพอสมควรแล้ว และก็ที่สำคัญ คุณกวางไม่น่าที่จะออกมาในช่วงนี้เลย เพราะว่าดารานักร้องคนอื่นเนี่ยเขาเงียบกันไปหมดแล้ว ผมไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลอะไรที่คุณกวางได้ออกมาพูดถึงเรื่องของเสรีภาพในการที่จะนำเสนอข่าวสาร ซึ่งที่จริงเนี่ยถ้าหากว่าคุณกวางได้ติดตามข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองของเราแล้วเนี่ยคุณกวางรับได้เลยครับ ที่มีการนำเสนอ fake news ข่าวปลอมต่างๆ ข่าวลวงต่างๆ โกหกมดเท็จเพื่อที่จะให้สังคมไทยของเราเนี่ยมันวุ่นวาย ไม่ว่าในเรื่องของการระบาดของโควิด ในเรื่องของวัคซีน ในเรื่องของการโจมตีสถาบัน ในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง คุณกวางเคยเห็นและเคยเข้าไปดูและเข้าไปอ่านบ้างหรือเปล่าครับ ว่าส่วนใหญ่แล้วสื่อในปัจจุบันนี้เนี่ยจะลงเสนอและนำเสนอข่าวสารที่มันไม่ถูกต้องกับความเป็นจริง สิ่งที่คุณกวางได้โพสต์ว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองตอนนี้น่ากลัว แต่การถูกห้ามไม่ให้เปิดเผยเรื่องจริง น่ากลัวยิ่งกว่า ไม่ทราบใครจะไปบังคับหรือห้ามไม่ให้เปิดเผยความจริงครับ สิ่งที่ข้อกำหนดฉบับนี้ออกมาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะปรามคนซึ่งพยายามทำ fake news ออกมาเนี่ยให้คนได้สับสน ส่วนคนที่จะนำเสนอข่าวที่เป็นความจริง สื่อต่างๆที่จะนำเสนอข่าวที่เป็นความจริงเนี่ยไม่มีใครห้ามครับ รัฐบาลไม่ได้ห้าม ดังนั้นสิ่งต่างๆที่ออกมาเนี่ยถ้าคุณกวางได้ดูในสื่อออนไลน์ หรือตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ความจริงจะเสนอเพียงครึ่งเดียวบ้าง หรือไม่นำเสนอเลยก็มี ผมอยากให้คุณกวางลองดูข่าวข่าวหนึ่งสิครับ ที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยได้โพสต์ลงไปใน Facebook ระบุว่า วันนี้ไทยมีผู้ติดเชื้อสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก และมีผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับสองของโลก หยุดบริหารตามยถากรรมที่ทำให้คนไทยต้องรับกรรมอย่างแสนสาหัส ข่าวนี้เป็นเรื่องเท็จครับ ไม่ใช่เรื่องจริง และคุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้โพสต์ fake news เป็นข่าวปลอมมาให้เราได้รับทราบกัน คุณกวางรับได้เลยครับ สิ่งที่คุณหญิงสุดารัตน์ได้โพสต์ลงในสังคมออนไลน์ ให้ประชาชนคนไทยเนี่ย หวาดผวาตื่นตระหนกกับเรื่องของการติดเชื้อ โควิด -19 ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ได้มีผู้ติดเชื้อสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ในวันที่คุณหญิงสุดารัตน์ได้นำเสนอข่าวนั้น หรือแม้กระทั่งในวันนี้ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น นี่คือสิ่งซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะป้องกัน ไม่ให้ผู้ที่ประสงค์จะเอาสถานการณ์ซึ่งมันเลวร้ายอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยมาซ้ำเติมด้วย fake news อีก และหลายคนบอกว่า รัฐบาลนี้พยายามปิดปากสื่อ ไม่ต้องการที่จะให้สื่อเนี่ยได้เสนอตามความเป็นจริง ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็ไม่เคยมีรัฐบาลไหนออกข้อกำหนดในลักษณะนี้ ลองมาดูความจริงสิครับว่าไม่รู้ว่าแกล้งโง่หรือว่าเจตนาที่จะบิดเบือนข้อความในกฎหมาย ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ก็ลอกมาจากกฎหมายที่ ออกในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ ไม่มีตรงไหนสักคำหนึ่งครับว่าห้ามโพสต์ห้ามนำเสนอเรื่องราวที่เป็นความจริง ไม่มีเลยเลยครับ ดังนั้นตรงนี้ ข้อความทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อความเดียวกันกับที่ออกในสมัยของท่านทั้งสองแล้วสื่อผู้ที่ไม่หวังดีต่อประเทศชาติของเราเนี่ยเอามาปั่นเลยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยห้ามพูดความจริงห้ามนำเสนอความจริง และที่น่าผิดหวังอีกคนหนึ่งครับก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยที่บอกว่าที่ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวเนี่ย มันตีความอย่างไรและใครเป็นคนตัดสินที่จริงเนี่ยคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโส เป็นนักข่าวอาวุโสที่ได้รับการยอมรับในบ้านเมืองของเรา คุณสุทธิชัยก็คงจะรู้นะครับว่าโพสต์แบบไหนรายงานข่าวแบบไหนที่มันจริงหรือไม่จริง ดังนั้นไม่ต้องมีใครตีความหรอกครับ ตัวของเราเองนะครับจะรู้ดีว่าสิ่งที่เรากำลังโพสต์สิ่งที่เรากำลังนำเสนอขึ้นไปบนโลกออนไลน์ ให้ประชาชนเนี่ยได้เกิดความสับสนในสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมันคือ fake news หรือเปล่าไม่ต้องให้ใครตีความครับอยากนำเสนอตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยครับที่มีคาร์ม็อบเกิดขึ้นที่กรุงเทพนะครับมีการนำเสนอข่าวว่าคนไทยเนี่ยแห่กันชื่นชม เพราะว่าม็อบคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นอนาคตของประเทศเป็นความหวังของประเทศ มีการแข่งรถกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมันคือเสรีภาพหรือเปล่าในสิ่งซึ่งได้นำเสนอและก็ชื่นชมกันปลุกปั่นกันอย่างนี้เลยครับที่คุณกวางเนี่ยอยากจะให้สื่อในประเทศไทยของเราเนี่ยนำเสนอในส่วนนี้ให้มันวุ่นวายไปอีกในสังคมไทยของเราหรือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอีกตัวอย่างหนึ่ง ในกรณีของคนไปเข้าคิวกันเพื่อรอฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่สถานีกลางบางซื่อสื่อเนี่ยด่ากันใหญ่เลยครับอ้างว่ากลัวที่จะมีการแพร่เชื้อโควิด -19 และอาจจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นอีก แต่เมื่อมีการจัดคาร์ม็อบและคนออกมาก็ใกล้เคียงกันไม่เห็นมีสื่อฉบับไหนไม่เห็นมีสื่อช่องไหนหรือสื่อออนไลน์เนี่ยจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ เงียบกริบเลยครับไม่เคยมีการพูดถึงเลยว่าจะมีการแพร่เชื้อนะถ้าออกมาชุมนุมกันมากๆเนี่ยไม่มีครับ เงียบกริบไปเลยตรงนี้เราจะเรียกได้ไหมครับว่าเป็นการเลือกปฏิบัติที่จะพยายามนำเสนอในฝ่ายของตัวเองเท่านั้น ส่วนที่เป็นความจริงส่วนที่เป็นเรื่องจริงเนี่ยจะหลีกเลี่ยงไม่นำเสนอและที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือมีการรวมตัวกันเพื่อที่จะไปฟ้องศาลแพ่ง เพื่อเพิกถอนข้อกำหนดนี้แหละครับเพื่อที่จะได้นำเสนอข่าวเฟกนิวข่าวปลอมให้สังคมไทยของเรา ได้วุ่นวายกันต่อไปอีกไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าความคิดของคนที่ทำสื่อเนี่ย ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้เลยว่าขณะนี้เนี่ยบ้านเมืองของเรานั้นเป็นยังไงเราควรที่จะทำเรื่องราวข่าวสารต่างๆให้ประชาชนของเราเนี่ยตื่นตระหนกหรือว่ามีความรู้สึกสบายใจผมอยากจะบอกคุณกวางด้วยนะครับว่าไม่มีใครที่จะบังคับ หรือไม่ให้นำเสนอข่าวสารที่เป็นจริง ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งตามคำพูดของท่านรัฐมนตรีที่รับผิดชอบในเรื่อง fake news ก็คือคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เนี่ย คุณชัยวุฒิได้พูดชัดเจนเลยนะครับว่าการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลด้วยเหตุผลและข้อเท็จจริง รัฐบาลเนี่ยยิ่งต้องรับฟังเพื่อนำไปสู่การแก้ไขไม่มีเหตุผลใดเลยครับที่จะต้องปิดกั้นผมฝากไปถึงคุณกวางกมลชนกโกมลทิติด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าสิ่งที่คุณกำลังเข้าใจผิดในส่วนที่บอกว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามปิดกั้นความจริงไม่ให้นำเสนอนั้นเป็นสิ่งที่คุณเข้าใจผิดครับ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ